พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถาม ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง การเปรียบเทียบความเร็วระหว่าง Honda CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ และ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบ ว่ารุ่นไหนมี top speed ที่สูงสุดเหนือกว่ากัน ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นภาพของนักบิดชาวอินโดนีเซียได้มีการวิ่งทดสอบ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ บนถนนหลวง โดยมีการปรับแต่งรถคันนี้ไม่ใช่ standard อย่างแน่นอนครับ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันทำได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที และตำแหน่งเกียร์นั้นอยู่ที่เกียร์หนึ่ง เป็นการสลับเซ็นเซอร์หลอกกล่อง อี ซี ยู โดยเป็นการเปลี่ยนเซ็นเซอร์จากเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์หกและเกียร์หกเป็นเกียร์หนึ่งนั่นเองครับ เหตุที่ทำเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการให้รอบเครื่องยนต์นั้นขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ปกติแล้วถ้าเกียร์หกธรรมดารถ standard นั้นจะมีการล็อกรอบเอาไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รอบต่อนาที และทำได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่ารถ standard นั้นจะมีการล็อกรอบเครื่องยนต์เอาไว้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รอบต่อนาทีที่เกียร์หก ทำได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นรถคันนี้มีการหลอกกล่อง อี ซี ยู จึงทำให้รอบเครื่องยนต์นั้นไหลขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รอบต่อนาที ขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีครับ โดยมี top speed ที่ทำได้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง สังเกตดูนะครับว่าที่เรือนไมล์ข้างขวาด้านล่างนั้นจะมีเลขหนึ่งก็คือตำแหน่งของเกียร์หนึ่งเป็นการหลอกกล่อง อี ซี ยู ให้เข้าใจผิดคิดว่าขณะนี้วิ่งอยู่ที่เกียร์หนึ่ง รอบเครื่องยนต์จึงทำได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีนั่นเองครับ สืบเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้มีการนำหนังโฆษณาของ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ ที่มีการทดสอบสนามเฮเลสเซอร์กิตประเทศสเปน เป็นหนังโฆษณาที่มีการวิ่งโดยนักขับขี่ชื่อดังก็คือโจนาธานเรีย แชมป์โลก ห้า สมัย และอเล็กซ์โล นักบิด teammate คนใหม่ มันสามารถทำ top speed ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ห้า ย้ำนะครับว่าที่เกียร์ห้ามันทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มีคำถามตามมาว่าแล้วเกียร์หกสูงสุดได้เท่าไหร่ จากข้อมูลในขณะนี้บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ สรุปที่เกียร์หกนั้นทำได้ประมาณ ห หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ ซึ่ง แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นจะมีการผลิตจากเมืองไทยของเราส่งกลับไปขายที่ญี่ปุ่นด้วย ดังนั้นจะมีการล็อกรอบเครื่องยนต์เอาไว้ ล็อกความเร็วเอาไว้ให้ไม่เกินไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างแน่นอนครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความเร็วระหว่าง ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเท่ากันกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ และนี่ก็คือภาพยืนยันนะครับว่า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นั้นทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รอบต่อนาที นี่คือภาพการทดสอบที่ออกมาจากสนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ในช่วงการเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับ สำหรับสเปคของเครื่องยนต์ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นั้นก็คือ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ มีหม้อน้ำระบายความร้อน เสื้อสูบอลูมิเนียม ลูกสูบเคลือบสารโมลิบดีนัมให้ความลื่นเป็นพิเศษ และมีความทนทานในการใช้งานระยะยาว ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี ให้พลังสูงสุด สามสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ ยี่สิบสามจุดสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบแรงม้าสูงสุดระหว่าง ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ และ Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ แล้วจะเห็นว่าแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับ ประมาณกันคร่าวๆนะครับว่า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ของ Kawasaki นั้นจะทำได้ประมาณ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก แรงม้าไม่เกินไปกว่านี้ครับ ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีแรงม้าสูงสุดที่ ห้าสิบ แรงม้า ห้าสิบห้า แรงม้า หรือ หกสิบ แรงม้านั้นไม่เป็นความจริงแต่ประการใด ย้ำนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีกระแสข่าวออกมาอย่างมากมายในโลกออนไลน์ว่า Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ บางก็บอกว่าจะมี ห้าสิบ แรงม้า ห้าสิบห้า แรงม้า บ้างไปไกลถึง หกสิบ แรงม้า วันนี้ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ถึงอย่างแน่นอน ถ้า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ จะมีแรงม้าที่สูงเกินกว่า ห้าสิบ แรงม้าถึง หกสิบ แรงม้า คาวาซากิต้องมีการปรับเพิ่มรอบขึ้นไปให้ถึง สองหมื่น รอบต่อนาที ตามที่มีกระแสข่าวในช่วงแรก แต่มาถึงวันนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีทางถึงอย่างแน่นอน เพราะมีการทำ redline อยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาทีเท่านั้นครับ ล่าสุด Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ได้มีการจัดโปรโมชั่นรับมือกับ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ด้วยการแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียน พรบ พร้อม Gift Voucher หรือว่าของแถมมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วของแถมทั้งหมดประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่สนใจ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ อยู่ในช่วงนี้ บอกเลยครับว่าราคาสุดคุ้ม ปกติราคาเดิมอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้ามีการหักโปรโมชั่นออกไป สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วเราก็ ถ้าเกิดว่าราคาของมันนั้นจะถูกมากครับ เพียงแค่ สองหมื่นหนึ่ พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เรื่องราวการปะทะกันระหว่าง CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ และ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ